เจอกันอีกแล้วนะ เจอกันไม่รู้ว่าจะเจอยังไง อัปเดต 12 โอ้โห เฮ็ดแค่มีเคยแล้ววะ ไอ้บอทขึ้นเสียงนี่ต้องเตะออกสักวันหนึ่งละ ก็ฟาร์มยาวๆนะ ไม่มีใครพาฟาร์มบล็อก นะ ก็ใส่หูฟังแล้วเริ่มต้นกันเลย ฉันละชอบ Undertale จริงๆ เธอรู้ไหม เดี๋ยวรอพี่ได้คอมก่อนนะ พี่สัญญาว่าพี่จะลงคลิปให้ถี่ขึ้นนะฮะ อ่าฮะ แล้วก็พรุ่งนี้กูต้องส่งงานเนี่ยครับ นั่นแหละ ชิบหายแล้วกู งานไม่ทำมัวแต่เล่น ติดอันนี้เกินไปแล้ว เจ้าของช่อง จะเริ่มภายในอีกสอง เอ้ย ใกล้จะเทศกาลฮาโลวีนแล้วนี่ว่า Trick or treat Trick or treat Trick Trick or treat Trick or treat Trick Trick or treat ฉันชอบ Trick or treat ใครจะว่ากูยังไงกูไม่สน โอ้โห ไร้ค่า เองนี่แม่งสมชื่อไร้ค่าจริงๆ มีคนพาฉันไปฟาร์มลงดันหรือเปล่านะ แต่ฉันว่ามีไม่กี่คน ต่อให้เธอพยายามสักเท่าไร ก็ไม่มีใครพาเธอลงดันเจียนหรอก หาเรื่องอะ เดี๋ยวนี้หาเรื่อง เฮ้ย ของดีไม่เก็บ เว้ย อู่เซียน วันนี้วันตายของเจ้า ตูยุทธภพ ไอ้เฮียตู่สัตว์ วันหลังตั้งชื่อสตรีมไว้ไอ้เฮียตู่อะ เฮ้ย มีคนพาลงไว้สัตว์ แม่งแปลกใจ ตั้งแต่เจอลุงตู่ในวันนั้น ทำให้ผมเป็นอย่างนี้ รู้หรือเปล่าล่ะ ว้าว ว้าว Take care for yourself ต้องวิ่งไปตรงไหนวะ เควสกูหายอีกอะ โอ้ เกม หมูป่าก็เต็มเลยเฮีย หลุดมาจากถ้ำเหรอเฮีย 13 ตัวเนี่ย โอ้เฮียชัดเลยสัตว์ออกมาจากไมค์กูเนี่ย ลำโพงไงสัตว์ไม่ได้ออกมาจากหูฟังเลย Blur Translate ก็ขอเลื่อนการสตรีมเกมผีไว้ก่อนนะใช่เพราะว่าใกล้ปิดสอบใหญ่ สอบย่อย ทรงผมสีดำนี่มันคิริโตะ คิริตู ทำหน้าน่ารักเลยชอบ ขอ นิดนึงนะเอาไว้วาดรูป ใครมันโดดผ่านหัวตูเนี่ยเฮ้ย damage รุนแรง ขึ้นจันทาวรภพ ยุทธภพดิไปยุทธภพ เดี๋ยวนี้หัดลงดันแล้วล่ะ เมื่อก่อนไม่เห็นลงนะไอ้พวกนี้ ไอ้พวกตู้น้อยทั้งหลายนะไม่ลงดันนะ เก็บแต่ฮี เดี๋ยวเจอสายเวทไหม ไอ้เหี้ยมึงพังสะพานไอ้ทุเรศ ยุทธภพจันทรา ยุทธภพจันทราไม่อยากลงดันฮาโลวีนว่ะ โซโล่ดูเลือด ตีดูเลือดนะก็ถือว่า OP อยู่ แต่ไม่ OP เท่าโดนไอเวนี่พวกนี้ทิ้ง เอ้ยเหี้ยโดดมาดิ เล่นให้มันคนหน่อย นี่มันหมาป่าหรือหมูป่าวะเนี่ย แบร์วูฟ มีบรอวูฟอะ เจ้าพวกตูดหมึกพวกนี้ชื่อว่าบอร์วูฟนะ เออแหละ วันนี้เหงาอ่ะสักวันดิ ขอบนสักวันอ่ะน้องๆไม่ต้องดู น้องๆไม่อยากดูไม่ต้องดูนะ น้องๆไม่เคยอันนี้อยู่แล้ว พี่ก็เล่นตามสไตล์ เดี๋ยวก็เปลี่ยนเกมด้วย เธอจะไม่ตายเพียงเพราะตัวฉัน เดี๋ยวรอดอ่ะ ในความเชื่อ ในคำพูดกู กูหวังดีอยู่หรือวะ ไอ้หมูกระจอกมานี่ เขาด้วงอ่ะ ก็มาดิครับ ปะทะกับนักดาบดูดเลือดเก่ง damage 200เองอะ โดน nerf ไปเนี่ย ถามจริง 200เนี่ย เฮ้ย ขอสัตว์เลี้ยงแร่ๆบ้างเถอะเนี่ย ไม่มีอันนี้ละ ไม่มีอันจะกินแล้วเด้อ อย่าทำตัวงกเหมือนลุงตู่อะ ขอร้อง โอ้โห ดูมันให้ ดูมันให้ เฮ้ย สีส้ม อ๋อ 2 ดาว อันนี้ 3 ดาว เขาดาวเด็กหาย Missing Children Who need a more level เอาเว้ย เฮ้ย มีเลเวล 4 ด้วย คือมึงพากูไปเลเวล 4 นี่ มึงมั่นใจขนาดนั้นเลยเหรอฮะ ว่ามึงชนะเนี่ย โอ้โห พวกพี่ๆครับ พี่ๆดู เลเวล 4 ใครแบกเนี่ย ถามจริง เลเวล 4 มากันก็เยอะ ไม่มีใครแบก อันนี้ระดับอีพิก นี่แค่ครึ่งหลอดเลยวะ เกินครึ่งหลอด Battle Pass Claim หัวฟักทองคืออะไร อ๋อ ของฟรีระดับ5ดาว โอ้ยครึ่งรอด ปูเสฉวน เล่นทีละ100ใครเล่นด้วยวะถามจริง เพื่อนๆแบกหน่อย เพื่อนๆตีไกล โอ้ยปลากัวแตก บนนั้นมีอะไร ใส่เหี่ยวเลเวล6ไปก่อน สตรีมเล่นนะ น้องๆนะ เดี๋ยววันหลังค่อยสตรีมประมาณ2 ทุ่ม น้องๆหนูๆ <coughs> ของไม่ค่อยดีว่ะ <laughs> เดี๋ยวค่อยมาสตรีมวันเสาร์วันศุกร์แล้วนะ รวดวันศุกร์ทีเดียว รัฐธรรมนูญไทยลุงตู่ชอบ นี่ดาบระดับเท่าไหร่เนี่ย กี่ดาวเนี่ยฮะ ดู เลเวล8ยังสู้เลเวล10แทบไม่ไหว อีปูฟ้าเนี่ย กี่โมงแล้วเนี่ยจะได้เวลา เขาดาวนอน จบเถอะ โอ้ยคนมึงแตกเหรอ ไอ้เหี้ย โอ้ยเหี้ยเนี่ย ถามจริงเหลือคนแค่นี้ นักเวทหาย ต้องช่วยกันเทค คิริโตะลำดาบ เกมนี่แม่ง กินเวลาชีวิต ยิ่งกว่า Available อีก แต่เจอ Available เกมนี้มีร้อง 5 ตัวเองพี่น้อง เก็บดาบก่อน ลำดาบ จบเฮ้ย ไม่ต้องเต้นละ กูเหนื่อย ราชาปู วอลคาโน่ ผู้พิทักษ์ ผู้พิทักษ์ มันร้ายว่ะ Carry up เฮียน็อกเลยครับ โอ้โห ไม่ม่วง ไม่เมือง ไม่ม่วง เขาเรียกว่าเกลือ เหนื่อยเลย อ่ะ time to ปิดสตรีมแล้วอ่ะ วันนี้ก็มาแค่นี้แหละนะ รู้ว่า เออ แล้วแหละ บาย